สวัสดีจ้าสมๆจ้า
สวัสดีจ้าเจี๊ยบค่ะ
เมื่อนี้จ้าพวกเข้า Viset Motors พามา on tour อยู่ที่
ตลาดห้วยเดือจ้าตลาดห้วยเดือของเฮาอยู่ตรงนี้เนาะจ้า
แมนจ้าตลาดห้วยเดือมีเพิ่นขายเป็นประเภทแบบใดแน่เนาะจ้า
มีอาหารของปลา ขายสุนยางเนาะจ้าของแปลกเนาะจ้า
จ้า ถ้าลูกค้าอยากได้อาหารปลาเนาะจ้าต้องมาแวะมาซื้ออยู่ที่ตลาดห้วยเดือ
ห้วยเดือแมนจ้า
แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้รถซูซูกินะคะต้องไปที่ Viset Motors หนองบัวลำภูจ้า
แมนจ้า เบอร์โทรเนาะจ้า 042378222 เด้อจ้า
อย่าลืมนะคะ Viset Motors บริการทั่วไทยทุกจังหวัดเลยค่ะอย่าลืมต้อง
แมนจ้า
วิเศษมอเตอร์หนองบัวลำภูจ้า
เป็ด หนองบัวลำพูจ้า
จ้าถ้างั้นเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะว่าในตลาดมีอาหารแปลกอาหารปลาแบบใดเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยจ้ามาเลยค่ะ
ไปเลยจ้า จ้ามื้อนี้เนาะจ้า กลับมาหอดตลาดนัดห้วยเดือแล้วเนาะจ้าเราจะพาชมตลาดเลยนะจ้า
มาเลยค่ะ โอ้ยเดินเหมือนเดินแบบเลยอะ ฮะ
มื้อนี้จะพามาเที่ยวตลาดเนาะ
แมนจ้า ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นตลาดหวยเดือนเนาะค่ะก็จะมีของปลาหลากหลายอย่างเลยจ้าไม่ว่าจะเป็น
ของกินหลากหลาย ผู้ใดอยากอีหยังสนใจโอ้หน่อไม้กับมี
แมนจ้าน้องใหม่ก็มีอันนี้จ้าล่าสุด
ไข่มดแดงอาหารสั้นสูง
อาหารสั้นสูงจ้าไข่มดแดงจ้า
นั่นจ้า ไม่สุยางเลยเนาะตลาดเฮาเนี่ย
มีสุยางเลยค่ะมาชมไปพร้อมๆกันเลยจ้า Viset Motors ด้วยจ้าซูซูกิหนองบัวลำภูจ้า ไปเทรถกับเฮาด้วยจ้า นี่จ้า
เบอร์รี่จ้ะเบอร์รี่
หมากอีหยังนี่
เบอร์รี่หมักม่อน
ฮะ
<laughs> หมักม่อน
หมากมอนอ๋อหมากมอนจ้าหมากมอนด้วยจ้า
แม่นจ้ะเบอร์รี่เบอร์รี่ <laughs>
นี่จ้าผู้ใดมาเขียดนี่เด้อจ้าเขียดอยู่นี่เด้อจ้า
เขียด เขียดกับมีได้จ้ะเขียดน้อย <laughs> มีไข่จักจัน
ไข่จักจัน
เนี่ยจ้ะไข่จักจัน อาหารปลาเขามีสุแนวเลยเนาะ
แม่นจ้าตลาดหวยเดือเลยเด้อจ้าของปลา นี่จ้าตัวนี้เนาะค่ะก็จะเป็นโซน
อาหารปลาเนาะจ้ะ
อาหารปลาจ้า ตัวนี้ก็จะเป็น
น้องวัวน้องวัว
นี่จ้าจุดเด่นจุดเด่นได้เลยค่ะแม่ว่าเป็นยังค่ะ
เดินเลยค่ะ <laughs> ยังเลยจ้า
ตอนนี้จ้าจุดเด่นเลยค่ะที่ ทุกคนตรงมาเนาะถ้าคิดถึง แค่คิดอยากกินตัวนี้ต้องมาที่ตลาดหวยเดือเฮ้าเลยจ้า
จ้ามีครบทุกอย่างเลยจ้าของปลา
อันนี้จะเป็น น่องวัว นี่จ้าหมูป่าจ้าหมูป่า
หมูปลากะมีแล้วจ้าแพ็คไว้
นี่ค่ะถ้าอยากกินเป็นแบบหวานๆจ้าหวานๆต้องเป็น
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งจ้า
ของแท้จ้า
ของแท้จ้าการันตีโดยพ่อค้าขายเองจ้า
บาสอันนี้ยังเนี่ย
นี่จ้า
อันนี้ยังเนี่ย
อันนี้ยังละบ้านี่อ๋อ
ด้วงมะพร้าว
ด้วงมะพร้าวหรือที่เขาเอิ้นว่า
บาสก็ตาหักแท้
แม่นรถด่วนมานี่จ้า
บอจ้า
เอาบ่แม่นบ่
คนละอัน
เอาเหรอ
ไม่อันนี้ด้วงมะพร้าว
ไม่ใช่เหรอ
ตัวเล็กๆเนี่ยพี่ตัวยาวๆเล็กๆใช่
เอาก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้ด้วง
เหรอ เอาพ่อสั่นบ่รู้สั่น
พ่อไปต่อ
ขอโทษอันนี้จ้าแม่เป้งแม่เป้งจ้า
แม่เป้งจ้าแม่เป้งไข่มดแดงเนาะแม่เป้งเฮา
อันนี้จะเป็นโซนป่าเนาะจ้าจะเป็นโซนน้ำจ้าโซนน้ำ
ปลาเฮามีสุแนวเลยปลาสมเฮาก็มีแล้วจ้า
เมื่อกี้โซนบก
จะเป็นโตเป็นต้อนก็มี อันนี้ก็น้องง่วอีกแล้ว
อันนี้ก็น้องวัว
จ้าสดสด อ๋อสดสดเลยจ้าอ๋อ
อ๋อ ปลาคัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะลูกค้านะคะที่ใช้รถใช่ค่ะที่ใส่รถซูซูกิสวิฟของเฮาจ้าลูกค้าออกไปตั้งแต่ซูซูกิรุ่น
ลูกค้าซูซูกิ
2018 เลยค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาพบกับลูกค้าเนาะเราจะมาสอบถามลูกค้าว่าเพิ่นใส่รถของซูซูกิที่ออกไปจาก Viset Motors ของเฮาเนาะค่ะเป็นจังใดแน่เนาะค่ะจ้า เดี๋ยวสมกะจะมาสอบถามพี่ปูเนาะว่าตั้งแต่ที่พี่ปูออกรถไปกับจากทางโชว์รูมเฮาเนาะค่ะใส่มาจักปีแล้วนะพี่
3ค่ะ
3 ปีแล้วนะจ้ะ 3ปีแล้วค่ะ
จะเข้า 3 แล้วค่ะ
ใจดีบ่ค่ะพี่
จ้าก็ดีไม่มีปัญหาประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมัน
เรื่องน้ำมันเดี๋ยวพี่โอ้ประหยัดน้ำมันจ้าอีกอย่างอีกนะพี่
ก็ไม่มีปัญหาจุกจิกก็ดี
จ้าไม่มีปัญหาจุกจิกนะคะตัวนี้จ้าการันตีจากลูกค้าใส่งานจริงนะคะพี่ปูใช้เป็น
เป็นตัวใดจ้า
สวิฟเนาะจ้า
สวิฟค่ะ
จ้าโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่ปูใช้มาแล้วนะคะ3ปีค่ะการันตีจากลูกค้าโดยตรงเลยว่าแมนเนาะค่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหา
แมนจ้าบ่มีปัญหาจ้าขอบคุณพี่ปูนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะถ้าลูกค้ามา ย่างตลาดหวยเดือนนะคะพี่ปูยิงขึ้นก่อนพี่ปูยิงขึ้นก่อนให้เห็นหน้าแม่ค้าสวยๆนะคะถ้าลูกค้าจ้ามาตลาดหวยเดือนเนาะค่ะย่างซื้อของปลาแล้วเมื่อยหิวน้ำบ่ว่าจะเป็น น้ำปั้นเนาะจ้าหรือว่าขนมมาสิค่ะแวะได้เด้อจ้าที่ร้านพี่ปูเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ